สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Smart Gold ภาพรวมตลาดทองคำโลกในเช้าวันนี้นะครับเปิดตลาดมาเปิดแก็ปพุ่งขึ้นเกือบ20ดอลลาร์นะครับโดยภาพรวมนะครับได้รับข่าวจากในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีทางเม็กซิโกรวมถึง EU ทำให้ภาพรวมสงครามการค้ากลับมาตึงเครียดอีกครั้งรวมถึงสัปดาห์นี้นะครับจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ CPI สหรัฐทิศทางราคาทองคำหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเชิญรับฟังจากคุณหมอได้เลยครับสวัสดีครับคุณหมอ
ก็สัปดาห์นี้เป็น อีกช่วงหนึ่งที่ ราคาทองคำน่าสนใจ ถามว่าทำไมถึงน่าสนใจเพราะว่า ในช่วงคืนวันศุกร์ ที่ผ่านมา ที่เราหยุดยาวกัน ปรากฏว่าราคาทองคำ เริ่มกลับมาทรงตัวได้เหนือ 3,330 เหรียญ นอกจากนั้นในคืนวันศุกร์ก็ดีดขึ้นมา ยืนเหนือ 3,350 ได้ การที่ดีดขึ้นมาเหนือ 3,350 ได้ในครั้งนี้ ต้องถือว่ามีนัยยะสำคัญเพราะว่าอะไร เพราะว่า ระดับ 3,350 เนี่ย ชนหลายทีแล้วไม่ผ่าน ประมาณ 3-4 ครั้ง ชนทีไรก็ร่วงลงทุกทีเลยนะครับก็เรียกว่า น่าสนใจที่ ราคาครั้งนี้จะผ่านขึ้นไปได้ไหม MTS Gold เราวิเคราะห์ว่าถ้าราคาในงวดนี้เนี่ย สามารถยืนเหนือ 3,350 เหรียญได้ถึงวันพรุ่งนี้ ตอนเที่ยงคืนเนี่ย ก็จะเท่ากับสภาพของตลาด จะกลับมาเป็นขาขึ้นละ นะครับคือเรารอ ความชัดเจนว่าจะไม่ถูกทุบลงมา หลุด 3,350 เมื่อเช้าขึ้นไปถึง 3,370 เหรียญทีเดียว แล้วก็ราคา เริ่มกลับมาทรงตัวบริเวณ 3,357 ก็เรียกว่า ราคาทองคำณขณะนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่าย จากแนวโน้มที่เป็นการสะสมพลัง อาจจะเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่แนวโน้มที่ทางขาขึ้น ก็เป็นไปได้ นักวิเคราะห์ในระดับโลกหลายๆคน ประมาณ 60% คิดว่า ตลาดน่าจะขึ้น ในขณะที่นักวิเคราะห์ประมาณ 10-25% มองว่าราคา น่าจะยังคงเป็นไซด์เวย์ ดังนั้น เกิดขึ้น ในช่วงนี้ก็คือว่า ราคา ทองคำน่าจะกลับไปตอบรับ สงครามการค้าอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะว่า สงครามการค้าก็เหมือนกับ จะเข้าสู่เฟส 2เข้าสู่เฟส 2หมายความว่าอะไรทรัมป์ตอนนี้ ออกจดหมาย ที่จะเรียกเก็บภาษีศุลกากรนำเข้าสหรัฐอเมริกา ที่ยุโรป จะเป็น 30% ซึ่งหมายความว่ามันจะเท่าๆกันกับ ของจีน ที่ 30% อย่าลืมนะครับจีนเนี่ยที่มี บอกว่า 55% เนี่ยเพราะว่ามี 25% เดิมอยู่แล้ว สมัยทรัมป์ 1เมื่อ 4 ปีที่แล้ว แล้วจริงๆในทรัมป์ 2เนี่ยจีนที่ตกลงกันเนี่ยอยู่ที่ 30% ดังนั้นทางฝ่ายวิเคราะห์ของแม่ทองสุขจึงวิเคราะห์ว่า ทุกประเทศในโลกเนี่ย น่าจะไปจบกันที่ 30% ยกเว้นแค่เวียดนามประเทศเดียวเพราะว่าเวียดนามกลายเป็นประเทศที่ ยอมให้ทุกอย่างกับสหรัฐอเมริกา หมายความว่า ภาษี นำเข้าของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเวียดนามยอมเป็นประเทศที่เปิดให้ สหรัฐอเมริกาสามารถเอาของเข้ามาขายได้โดยไม่คิดภาษีอะไรเลย ก็เรียกว่าให้โอกาส กับเวียดนามเป็นประเทศศูนย์กลาง ของสหรัฐอเมริกาในอนาคตนั่นเอง ดังนั้นโอกาสที่ไทยจะได้ ต่ำกว่า 30% น่าจะยาก ตรงนี้ทำให้หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่า ภาพรวมของตลาดณขณะนี้เนี่ย น่าจะเข้าสู่สงครามการค้าในเฟสที่ 2 หลังจากที่ สงบมาแล้วประมาณ 3 เดือนจาก 4 เมษา จนถึงประมาณ 14 กรกฎาคมณขณะนี้ ก็เรียกว่า อัตราใหม่เนี่ย จะเริ่มเก็บตั้งแต่ 1 สิงหา ซึ่งเป็น timing หรือเป็นระยะเวลาที่ ทรัมป์เองเนี่ย ก็เผื่อไว้อีก2 อาทิตย์ เพื่อให้ทุกฝ่ายสามารถ เจรจาต่อรองกันได้นั่นเอง ดังนั้นโดยภาพหลักณขณะนี้ก็ มองว่า โอกาส ที่ทองคำจะปรับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ย มาจากอะไรมาจากการที่เปลี่ยน safe haven ณขณะนี้ก็คือว่า ราคาตอนนี้กำลังกลับทิศเพราะว่า ภาพรวมของค่าเงินดอลลาร์เนี่ย ไม่สามารถ ที่จะ ทรงตัวอยู่ได้เพราะว่าหนี้สิน สาธารณะยังอยู่ในแนวโน้มทิศทางที่สูงค่า หนี้สินสาธารณะยังอยู่ในทิศทางที่ สูงค่าอย่างมาก แล้วก็ดูแล้วจะไม่อ่อนค่าลงเลย ตรงนี้ยังเป็นประเด็นที่ทำให้ ธนาคารกลางทุกประเทศในโลกมองว่า ภาพหลักๆของการเสื่อมค่าของดอลลาร์เนี่ย เริ่มมีอย่างค่อยเป็นค่อยไป แน่นอนแม้การประชุมของกลุ่มบริกที่ ผ่านมาแล้วเนี่ยก็ประกาศในเรื่องการค้าร่วมกัน นะครับบริกเองก็ ค่อนข้าง ระมัดระวังคำพูดหรือการที่จะประกาศออกมาเพื่อ ป้องกัน การที่ทรัมป์ จะมาโจมตีในกลุ่มบริกด้วยกำแพงภาษีสูงๆเพียงแต่ย้ำการค้าระหว่างกัน ให้เหนียวแน่นมากขึ้น แล้วก็ย้ำการที่จะมี การค้าโดยใช้ เงินสกุลของ local currency ในการ ส่งถ่าย มากขึ้นเรื่อยๆ ธนาคารกลางของทุกประเทศในโลกเนี่ยยังมีการเพิ่มสำรองของ ทองคำอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือประเทศทางด้าน ตุรกีรัสเซีย เพราะว่าก็ชัดเจนแล้วว่าทองคำ ก็เป็นสินทรัพย์ที่ ไม่สามารถปริ้นหรือพิมพ์ออกมาได้เหมือนเงินที่ทุกประเทศทั่วโลกณขณะนี้เนี่ย พิมพ์ออกมาแล้วเกิดภาวะล้นตลาด สิ่งที่สำคัญที่จะมีตัวเลขเศรษฐกิจ ในพรุ่งนี้ ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อ อย่างที่ผมเคยวิเคราะห์หลายครั้งแล้วว่าภาวะเงินเฟ้อเนี่ย จะทำให้ทองขึ้นถ้าเฟดไม่สามารถขึ้นดอกเบี้ยได้ ซึ่งแน่นอนชัดเจนตอนนี้ เฟด โอกาสที่จะลดดอกเบี้ยน่าจะน้อยเพราะว่าเงินเฟ้อกลับขึ้นมา เงินเฟ้อนี่กลับขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้กลับมาจากภาวะ ที่ดอกเบี้ยไม่ทำงาน แต่มันกลับขึ้นมาจากสภาวะ ที่ทรัมป์ไปสร้างให้เกิด ก็คือการ สร้างกำแพงภาษี ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่านับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ย ภาวะเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาก็จะ ทยอยสูงขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่า ประชาชนของสหรัฐอเมริกาเองจะใช้ความพยายามอย่างยิ่งนะครับที่ จะไม่ค่อยใช้เงิน ฟุ่มเฟือยเท่าไหร่นัก ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่สูงนัก คือประชาชนโดยองค์รวมก็พยายามประหยัดอยู่แล้ว ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเกิดการชะลอตัว ของการจ้างงาน เกิดการชะลอตัวของ ภาพรวมของ ภาคอุตสาหกรรมบ้าง เพียงแต่ว่ายังไม่สูงมากนะ ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่า องค์รวมของการ ลงทุนในทองคำน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆว่าหนึ่ง ทองคำจะไม่ตกไปกว่านี้แล้ว นะฮะจะไม่ตกไปกว่านี้แล้วแล้วก็ มีโอกาสอย่างยิ่งที่ทองคำจะกลับไปที่ 3,400 เหรียญ ทองไทยล่ะเราจะเห็นได้ว่า ตอนนี้ขึ้นมาที่ 3,360 ทองไทยก็ยังขึ้นแต่ไม่มาก แต่ก็ขึ้นนะครับประมาณ700 บาทต่อบาททองคำแล้วจาก 57,000 ขออภัย 50,700 บาทต่อบาททองคำ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 51,400 บาทต่อบาททองคำ ซึ่งทองไทยขึ้นได้ช้ากว่าก็มาจากสาเหตุของ เงินบาทที่ตอนนี้แข็งลงมาที่32 บาท 42 สตางค์ จาก 32 52 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วลงมาประมาณ10 สตางค์ มันก็เลยเป็นตัวกดดันทำให้10 สตางค์เนี่ยมันทำให้ทองไทยเนี่ยถูกกดลงมาประมาณ160 บาทต่อบาททองคำนั่นเอง ดังนั้นกล่าวโดยสรุปโดยองค์รวมก็คือทองกำลังจบ แนวโน้มของการทรงตัว และกำลัง จะทำการปรับตัวสูงขึ้นในเร็วๆนี้ MTS ยังคงแนะนำให้นักลงทุนซื้อขายทองในรูปของ US ดอลลาร์เทอม ผ่านแอปเป๋าตังผ่านแอป K Plus และแอปดาม ที่เป็นแอปของธนาคาร สามารถซื้อและขาย ก็จะได้เงินทันที ซึ่งนั่น ก็แน่ชัดแล้วว่าการลงทุนในทองคำในโลกยุคปัจจุบันนี้ ถือว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุด แม่ทองสุข เรามีถึง 11 สาขาแล้วนะครับณขณะนี้ มีที่เซ็นทรัล 4 แห่ง เดอะมอลล์ 2 แห่ง แล้วนอกห้างตรงนี้อีก 2 แห่งคือ Imperial สำโรงที่เพิ่งเปิดกับตลาดสด ธนบุรีริมถนนกาญจนาภิเษกประมาณพุทธมณฑลสาย 2 ดังนั้นได้ที่ไหนเชิญที่นั่นแล้วก็ เราเป็นผู้นำในการนำเข้าส่งออกทองคำแท่งของประเทศไทย จะมีทั้งทอง 96.5 ทอง 99.99 หรือนักลงทุนที่นิยมการเก็งกำไรในทองคำ ก็สามารถเทรดทองผ่านระบบของแม่ทองสุขโกออนไลน์เพราะเรา เป็นบริษัท ที่มี โบรกเกอร์อยู่ในตลาด TFEX ที่มีความเข้มแข็ง จะว่าเป็นบริษัท ชั้นนำบริษัทเดียวก็ได้ที่ เรียกว่าเข้มแข็งที่สุดในตลาด Gold Future ณ ขณะนี้ นะครับ ก็หวังใจว่านักลงทุนจะเข้าใจถึงระบบการลงทุน แล้วก็สามารถปรับตัวเองเข้าสู่ แนวโน้มทิศทางขาขึ้นเราเชื่อว่า เร็วๆนี้ในทิศปลายทิศน่าจะเห็น 3,400 เหรียญ ทองไทยน่าจะมีโอกาสขึ้นไปถึง 52,600 บาท นะครับก็ขอให้ซื้อเมื่อราคาย่อตัวทุกครั้ง แนวรับสำคัญตอนนี้กลับมาขึ้นอยู่ที่บริเวณ 3,340 เหรียญเป็นแนวรับระยะสั้นนะครับทองไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 51,200 บาท ก็ขอให้ทยอยเข้าซื้อเก็บตลอดเวลา โชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอสำหรับมุมมองตลาดทองคำในสัปดาห์นี้และขอบคุณนักลงทุนทุกท่านด้วยครับที่ติดตามรายการ Smart Gold พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ